สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนมาอยู่กับผมคนเดิมนะครับ คนที่ ไม่บอกชื่อผมขี้เกียจ มันจะพูดกี่ชาติแล้ววันนี้ วันนี้นะคะเราจะมาสอนผ่าน อีเวนต์ The Hunt ของ TDS กันนะคะด้วยแค่สองตัวนี้นะฮะ ไปลุยกันเลย มาฮะ เข้าไปเลยนะฮะ แล้วก็วิ่งเข้าไปเลย เราจะเล่นกันแบบโซโล่ easy มันไม่ใช่ easy นะคะโซโล่ไปเลย ง่ายมากผมบอกเลย ง่ายสุดๆ โคตรง่ายง่ายชิเลยครับ รอมันโหลด โอเคมันโหลดเสร็จแล้วให้คุณเลือกอันนี้ นี่ แล้วก็จะได้แล้ว จุด นี่ฮะ วางแบบนี้ไปเลย นี่ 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 แต่ผมแนะนำนะให้วางตรงกลางก่อน วางผิดเอง นี่ นี่ เนี่ย ไปดูจับให้ดู ง่ายมากอะ ปื๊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  ถ้ามันหลุดไปคุณไม่ต้องไปวางให้ลูกน้องคุกโป๊จัดการนะ อันนี้คือ ไม่ต้องมีตัวทองนะคะลืมบอก ลอสตัวทองเลย ไม่ต้องมีตัวทองก็สามารถเอาชนะได้นะคะ คุณจะสังเกตได้ว่าของผมไม่ใช่สกินทอง ปล่อยหลุดไปเลยฮะ ไม่เป็นไรให้เดี๋ยวให้ลูกน้องคุกบอยจัดการเอา นี่ นี่ ดูเห็นแล้วทุกคน เหลือตัวสุดท้ายแล้วแหละ เด็ก นี่ ก็ปล่อยไปเถอะฮะ เดี๋ยวให้ลูกน้องครูบอสเขาจัดการกันเอง มันจัดการกันได้ จริงผมบอกเลย พึ่งลูกน้องครูบอสอย่างเดียว แต่ช่วงหลังๆก็จะไม่ค่อยมีตัวหลุด แล้วก็อย่าเรียกก็ไม่ค่อยฮะ ไม่มีเลย ไม่มีตัวหลุดเลยดีกว่า แต่ตัวตอนนี้ไอ้ตัวนี้มันก็จะหลุดบ่อยหน่อย นี่ฮะ นี่ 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 ซึ่งผมก็ลืมไปแล้วนะตอนนั้นผมเล่นยังไง แต่ผมจำได้ว่าผมไม่ได้สกิปบ่อยขนาดนี้ ลูกน้องฟุตบอลมาเยอะมากอะ แถม เป็นเลือดน้อยหรือว่าลูกน้องฟุตบอลมัน โดนบัฟก็ไม่รู้ ผมไม่ควรโดนบัฟเพราะแพทที่เดียวมันก็โกงอยู่แล้ว แล้วแค่30คนก็ได้มาแล้วมันไม่ควรโกงขนาดนี้ แต่ตอนนี้เหมือนมันจะหลุดหนักแล้วฮะ เพราะผมเผลอไปสกิปมันเยอะเกินฮะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ผมสกิปเกิน อย่าสกิปมากนะฮะ อีกอย่างหนึ่งคืออย่าสกิปมาก ควรอย่าสกิปมากนะครับ เราไม่ควรสกิปกันมาก แนะนำให้อย่าสกิปมาก ไม่งั้นแพ้ แต่ผมก็ยังรอดอยู่ ตึง
ใน ในหลาย บัญชีเนี่ย
เพราะตัวฟุกบอสมันโกงยังไงล่ะ
มันจะมี ชื่อบ้านคนนั้นคนนี้จานะ อยู่
นี่
อืม
นี่แตกฮะ
แล้วเรา มันส่งตัวให้กัน
โกงโกงฮะ โกง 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 พูดตัวเธอแย่งโกง ก็มันโกงจริงๆเลยทุกคน โกงมาก โคตรโกง ไม่โกงโกงเชี่ย มี15เวฟนะคะผมลืมบอก 15เวฟ ควรต้องเล่นให้ได้15เวฟ มันเริ่มไม่หลุดแล้วฮะเพราะคนมันร่างตันอ่ะ มันจะไม่ค่อยหลุดแล้ว แต่ตัวนู้นก็ สักนิดมาคงตาย นั่นไง เด็ก แต่เรื่องนี้ก็จะขึ้นยากกว่าเดิม เฮ้ยได้ นี่ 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 เริ่มหลุดแล้วฮะ แต่ถ้าตัวเดินช้าๆคือมันจะไม่ค่อยหลุดกัน เพราะว่าคุกบอสมันโกง มัน burst damage ตัวช้าๆได้ดี เพราะ ร่างรองสุดท้ายมันจะยิงก็ไม่เร็วอะไรขนาดนั้น ทำให้อาจจะหลุดได้ ซึ่งถ้าหลุดมามันก็จะโดนคุกบอสให้หักลูกน้องคุกบอสคือตายอยู่ดี นี่ อัพให้ตันไปเลย มา แล้วก็วาง Warden สองแถวนะคะ มันจะได้สองแถวพอดีถ้าคุณวางติดแบบนี้ ไม่รอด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  รอดรอดรอด โอเครอดค่ะรอด ต่อไปผมมาสคริปต์แล้ว หมอนมาเริ่มเก่ง ค่ะ นี่ เลือดไหลเป็นน้ำ แถมโดนช็อตอีกต่างหาก ตายสถานเดียวบอกเลย ตายสถานเดียว เสียงบั๊กครับทุกคน เสียงบั๊ก ลดเสียง เสียงดังเกิน โอเค เสียงก็มาเป็นปกติแล้วฮะ เมื่อกี้เสียงดังจริง ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงผมหรือเปล่า ดังเกินอะ อ้าว มันมีเป็นศพแบบนี้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้เนี่ย เล่นมาทีแรกเมื่อ 2 ปี โกงโกง นี่ไงตัวที่ไปหลุดไปตอนนั้นฮะ ไม่ได้เดินฮะตอนนี้ นี่ วางสองแถว แถวละสี่นะฮะ แถวละสี่ตัว หายไปแล้ว เว็บท้ายมาแล้วฮะ อีกนิดนึง 5,000 อีก 4,000 อีก 3,000 2,000 เออ รีบเหยียบเลย มา ตอนนี้ก็ชิวๆแล้วฮะ ที่เหลือ รอบอสระเบิด เสียง รอบอสระเบิดแบบชิวๆนะฮะ เดี๋ยวผมถ่ายปกคลิปก่อน เดี๋ยวผมเตรียมถ่ายปกคลิปก่อน อันนี้เป็นเครื่องมือช่วยเล่นของเครื่องผมนะฮะ Redmi 14C เซวาเฮโฮกา นี่ โอเค ได้แล้ว ได้พอดีครับ แค่นี้นะฮะ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าผมมารีวิวสกินให้นะฮะ ไปละ